สวัสดีครับ ท่านที่ ติดตามอยู่และท่านที่ผ่านทางมานะครับ ก็ วันนี้เรามาดูแปลงน้อยหน่าเพชรปากช่องนะครับ อยู่กับ ผักชีนะครับ ก็บางท่านไม่ได้ทำข้าวโพดเราก็ทำผักชีในร่องน้อยหน่าได้นะครับ อะไรก็ได้ทำได้หมดนะครับ นี่ครับก็วางระบบน้ำ ไว้ห่างๆนะครับ แล้วก็ปลูกผักชีไปนะครับ เดี๋ยวมาฟังคำตอบครับ รอบที่แล้วนี่เขาปลูก ฝ้ายเกษตรเขียว นะครับ
ไฟเขียวเกษตรสอง
ไฟเขียวเกษตรสองนะครับ รอบนี้กลายเป็นเพชรปากช่องไปนะครับ ก็ สาเหตุมันเป็นไงครับ
โอ้ <laughs> มันก็ดีอยู่ครับ แต่ว่าแม่ค้าเราไม่ค่อยเก่งเรื่องนี้ช่วงนี้หนา
อ๋อ
ฝ้ายเขียว
ไฟเขียว ตีว่าแม่ค้าเราไม่เก่งนะครับ
ใช่แม่ค้าเราไม่เก่ง แต่ตลาดคนกินต้องการ
อ๋อ เพราะว่าเห็นหลายคนถามมาว่าฝ้ายเกษตรเขียวเป็นไงมั่ง
ไฟเขียวเกษตรสอง
ไฟเขียวเกษตรสองเนี่ยครับ
รสชาติดีอร่อย แต่แม่ค้าบางคนเขาก็ต้องการ อย่างแม่ค้าเราเขาต้องการแต่เพชร
อย่างว่าแล้วแต่ความถนัดของแม่ค้านะครับ ก็ถ้าท่านใดถนัดแบบไหนก็ ปลูกไปนะครับ
อยู่ความต้องการของแม่ค้าด้วย
อยู่กับความต้องการของแม่ค้านะครับ แต่ที่แน่ๆเพชรกับ ไทยนี่ตลาดยังไปได้
เปิดกว้าง
ยังฟางอยู่นะครับ ก็แล้วแต่เลยนะครับ ก็คลิปนี้จบเพียงแค่นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดตามนะครับ สวัสดีครับ